โอเคสวัสดีครับ มา test ก่อนส่งนะครับ ตัวนี้เป็น Olympus สามสิบห้า LE ตามที่แจ้งมาตามนี้อ่า ฝาถ่านเปิดไม่ได้ไฟไม่เข้าชัตเตอร์ไม่ทำงานแล้วก็ ซี แอล เอ คือเบื้องต้นเนี่ยเช็คดูแล้วนะครับ วงจรข้างในมันเป็นคราบออกไซด์ เต็มไปหมดเลยเนาะก็ แก้ไขแล้วก็ทำให้มันถ่ายได้ นะครับ ในส่วนนี้นะ เพราะว่าด้วยชิ้นเลนส์ด้วยระบบมันยังพอที่จะทำงานได้ นะครับ อ่ะ มาดูกัน ชิ้นเลนส์ถอดล้างทั้งหมดแล้วนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะ ถอดยกเบ้านี้ออกเนาะ แล้วก็ฝาปิดถ่านตัวนี้ อตอนนี้หมุนได้แล้วใส่แบตเตอรี่ไว้อยู่นะครับ อ่ะ วิธีเช็คแบตกดตรงนี้ แล้วไฟมันจะขึ้นสีแดงๆ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหม อ่ะ เห็นไหมเอ่ย อ่ะ มุมนี้ น่าจะเห็นนะครับ อ่า เนี่ย เห็นไหม โอเคเนาะ ตอนนี้ก็คือไฟเข้าทำงานปกตินะครับ ตัวกล้องจัดการไปทั้งหมดแล้ว กล้องรุ่นนี้ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย อยู่ที่โหมด auto อย่างเดียว หมุนโฟกัส แล้วขึ้นฟิล์ม กดถ่าย นะครับ อืม อ่า เห็นไหม แสงน้อย อ่ะ แสงมาก แสงน้อย มันก็จะเป็น auto ของมันทั้งหมดนะครับ ขึ้นฟิล์ม self timer ตัวนี้ดันลงมากดถ่าย อืม ตัวกล้องทำงานปกตินะครับ แต่ว่ามันจะมีชิ้นส่วน บางชิ้นที่เป็นคราบออกไซด์ พวกสายไฟ พวกอะไรพวกเนี้ย ก็เลยต้องทำการเปลี่ยนสายไฟแล้วก็ดัดแปลง ระบบมันนะครับ นิดหน่อยให้กลับมาถ่ายได้ โอเคเนาะ ก็ ตัวนี้ ไม่มีอะไร ต้องแนะนำเพิ่มนะครับ เพราะว่ามันเป็นกล้อง ที่อยู่ในโหมด auto อย่างเดียว ขึ้นฟิล์มกดถ่าย ถ้าไม่มีแบตเตอรี่จะใช้งานไม่ได้ โอเคไหม เลขนับฟิล์ม run ปกตินะครับ อ่ะ reset ด้วยการเปิดฝาหลัง กลับไปที่ตัว S เหมือนเดิม ถัดมาปุ่มกรอฟิล์ม ตัวนี้มันก็จะฟรี พอขึ้นชัตเตอร์ มันก็จะดีดลงมา อ่ะ เนี่ย ดีดลงมาละ มันก็จะล็อก อืม ก็จะ ประมาณนี้นะครับ กับ ทำ ซี แอล เอ ตัวนี้เนาะ อืม ฝาปิดถ่านด้านในจะเป็นแบบนี้ ตอนแรกมันเป็นคราบออกไซด์เกาะมานะครับ เนี่ยก็จะเห็นคราบอยู่แต่ขูดออกไปทั้งหมดแล้วนะ อ่าใส่แบตเตอรี่ไว้รองฟอยล์ไว้นะครับ อืม ก็จะประมาณนี้นะ โอเคครับ